นี่คือเรื่องราวของเด็กสาวคนหนึ่งที่ชีวิตของเธอเหมือนถูกพายุลูกใหญ่พัดพาให้พลิกผันไปอย่างไม่มีวันกลับ ทุกอย่างเริ่มต้นจากวันที่เธอรู้ตัวว่ากำลังตั้งครรภ์ แต่ความสุขนั้นไม่ได้เกิดขึ้นในใจเธอเลยแม้แต่น้อย เพราะคำพูดที่เหมือนมีดแทงเข้าหัวใจเธอคือคำพูดของแม่ คนที่ควรจะเป็นที่พักใจกลับกลายเป็นคนที่ทำร้ายเธอมากที่สุดในวันที่เธอต้องการความรักและความเข้าใจที่สุด แกท้องไม่มีพ่อแกไม่ใช่ลูกแม่แล้ว ประโยคที่ยังติดอยู่ในความทรงจำของเธออย่างไม่ลบเลือน เสียงตะโกนและสายตาเย็นชาของแม่เหมือนตัดสินให้เธอต้องถูกขับไล่ออกจากบ้านที่เคยอบอุ่นกลายเป็นวันที่โลกทั้งใบของเธอมืดมนลงในทันที เด็กสาววัย สิบแปด ปีไม่รู้จะทำอย่างไรนอกจากเก็บความเจ็บปวดไว้ในใจ และเดินออกจากบ้านไปอย่างโดดเดี่ยวมือหนึ่งกุมท้องที่เริ่มโตขึ้นทุกวันหัวใจที่เต็มไปด้วยความกลัวความสับสน และความหวังเล็กๆ ที่จะเลี้ยงลูกให้ได้ แม้ว่าโลกนี้จะเหวี่ยงคำดูถูกใส่เธอมากมายแค่ไหนก็ตาม ในคืนแรกที่เธอต้องอยู่เพียงลำพังมืดมิดและหนาวเหน็บ เธอนั่งกอดตัวเองน้ำตาไหลอาบแก้มคิดถึงแม่ที่เคยรัก และสัญญาว่าจะไม่ทิ้งกันแต่วันนี้แม่กลับกลายเป็นคนที่ทำร้ายเธออย่างไม่ยั้งคิดเธอถามตัวเองว่าทำไมฉันต้องถูกลงโทษแบบนี้ทั้งที่ฉันไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้นเลย เวลาผ่านไปทุกวัน เด็กสาวต้องหางานทำรับจ้างทุกอย่างที่หาได้ตั้งแต่ล้างจานในร้านอาหารไปจนถึงขายของตามตลาดนัด ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยล้าแค่ไหนเธอก็ไม่เคยปล่อยให้ลูกในท้องขาดอะไรแม้ว่าบางวันจะต้องกินข้าวไม่ครบมื้อ ก็ตาม ผู้คนรอบข้างพูดถึงเธอในแง่ลบกระซิบกระซาบกันในที่ทำงานและตลาดนัดว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ไม่รู้จักคำว่าเกรงใจท้องไม่มีพ่อแบบนี้น่าสมเพชจริงๆ แต่เธอไม่เคยสนใจ เพราะเธอรู้ดีว่าทุกคำพูดนั้นไม่สำคัญเท่าชีวิตที่กำลังจะเกิดมา ความเจ็บปวดไม่ได้หยุดแค่ที่บ้านหรือที่ทำงานแต่ยังลามมาถึงความคิด และความรู้สึกในใจของเธอเองหลายคืนที่เธอร้องไห้ในความมืดมน โดยไม่มีใครเห็นไม่มีใครเข้าใจแต่สิ่งที่ทำให้เธอไม่ยอมแพ้คือเสียงเล็กๆ จากในท้องที่ดิ้นไปมาเป็นเหมือนแรงใจ ให้เธอยืนหยัดต่อไป ในวันคลอดลูกนั้นแม้ไม่มีใครอยู่เคียงข้างเธอก็อดทนผ่านความเจ็บปวด และความกลัวจนถึงที่สุดเมื่อได้ยินเสียงร้องแรกของลูกน้อยในโลกนี้น้ำตาของเธอไหล ออกมาอย่างไม่หยุดแม้จะเหนื่อยล้าแค่ไหนแต่ความรัก และความหวังในใจเธอเต็มเปี่ยม หลังจากนั้นการต่อสู้ชีวิตของแม่ลูกสองคนก็เริ่มขึ้นอีกครั้ง เธอพยายามทำงานทุกอย่างที่ทำได้เพื่อหาเงินซื้อขวดนมผ้าอ้อม และสิ่งจำเป็นสำหรับลูกแม้ว่าบางครั้งจะต้องอดนอน และทำงานหนักเกินตัวแต่เธอก็ไม่เคยคิดยอมแพ้ ลูกน้อยของเธอเติบโตขึ้นอย่างช้างชาในโลกที่ไม่ใช่ทุกคนจะเห็นความสำคัญของชีวิต และความรักที่เธอมอบให้เธอสอนลูกว่าแม้จะไม่มีพ่อที่สมบูรณ์แบบ แต่ลูกก็มีแม่ที่รัก และพร้อมจะสู้เพื่อเขาทุกอย่าง สิบปีผ่านไป วันนี้เธอและลูกน้อยที่ตอนนี้เป็นเด็กน้อยวัยสิบขวบได้กลับมายังบ้านหลังเดิมที่เคยเป็นบ้านที่ไล่เธอออกไป เธอยืนอยู่ตรงนั้นด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวังและกลัว ความหวังว่าจะได้รับการยอมรับในที่สุด และความกลัวว่าจะถูกปฏิเสธอีกครั้ง แม่ที่เคยโกรธเคยเกลียดยืนอยู่ตรงหน้าเธอน้ำตาไหลรินออกมาเมื่อเห็นลูกสาวและหลานที่เติบโตเต็มที่ ความเจ็บปวดเก่าๆค่อยๆถูกละลาย ด้วยความรักที่ซ่อนเร้นมานานหลายปี เรื่องราวนี้ไม่ได้เป็นแค่บทเรียนของความเจ็บปวด แต่ยังเป็นบทเรียนของความรักที่ไม่มีเงื่อนไขความอดทนที่ไม่ยอมแพ้ และการให้อภัยที่ลึกซึ้งในหัวใจมนุษย์คนหนึ่ง